สวัสดีค่ะ วันนี้แชร์ข่าวเล่าเรื่องจะมาอัปเดตสิทธิบัตรทองนะคะ ก่อนไปชมรายละเอียดของข่าวกันนะคะ ขอขอบคุณข้อมูลข่าวจากเพจกวางไตรสุรีไตรสรณกุลนะคะ ยืนยันแล้วใช้สิทธิบัตรทองได้ แม้สปสช.เลิกสัญญา 64 คลินิก และโรงพยาบาล จากกรณีสปสช.ยกเลิกสัญญาให้บริการสาธารณสุขกับคลินิกชุมชน อบอุ่นและโรงพยาบาลในพื้นที่กรุงเทพมหานคร 64 แห่ง จะส่งผลให้ประชาชนที่มีสิทธิหลักประกันสุขภาพแห่งชาติ หรือบัตรทอง ได้รับผลกระทบประมาณ 800,000 ราย ยืนยันใช้สิทธิบัตรทองได้แม้สปสช.เลิกสัญญา 64 คลินิกและโรงพยาบาล จากกรณีสปสช.ยกเลิกสัญญาการใช้บริการสาธารณสุขของคลินิกชุมชนอบอุ่นและโรงพยาบาลในพื้นที่กรุงเทพมหานคร 64 แห่ง จะส่งผลให้ประชาชนที่มีสิทธิหลักประกันสุขภาพแห่งชาติ หรือบัตรทองนะคะ ได้รับผลกระทบประมาณ 800,000 ราย ล่าสุดนายแพทย์ศักดิ์ชัยกาญจนวัฒนาเลขาธิการสปสช.ยืนยันว่า สิทธิบัตรทอง 30 บาทของประชาชนกลุ่มดังกล่าวยังคงอยู่ และการยกเลิกสัญญาเกิดขึ้นเฉพาะในพื้นที่กรุงเทพมหานครเท่านั้น ต่างจังหวัดไม่ได้รับผลกระทบ ประชาชนกลุ่มดังกล่าวสามารถเข้ารับบริการรักษาพยาบาลต่อเนื่องได้ ที่หน่วยงานบริการภาครัฐและเอกชน ได้แก่โรงพยาบาลของรัฐ โรงพยาบาลเอกชน ในระบบหลักประกันสุขภาพแห่งชาติ หรือศูนย์บริการสาธารณสุขใกล้บ้าน โดยไม่ต้องใช้หนังสือส่งตัว ทั้งนี้สามารถดูรายชื่อหน่วยบริการได้ที่พื้นที่กทม เดี๋ยวแอดจะใส่ลิงก์ไว้ใต้คลิปนะคะสปสช.ให้ทำหนังสือแจ้งหน่วยบริการทุกแห่งว่าให้บริการสาธารณสุขและขอรับค่าใช้จ่ายเป็นกรณีผู้ป่วยสิทธิ์ว่างมาที่สปสช.โดยไม่ต้องเก็บเงินจากผู้ป่วย ดูรายละเอียดได้ที่ลิงก์ด้านล่างคลิปนะคะ และกรณีผู้ป่วยที่ยังนอนรักษาตัวในโรงพยาบาล ที่ถูกประกาศยกเลิกสัญญาแต่ยังไม่สิ้นสุดแผนการรักษา ผู้ป่วยกลุ่มนี้จะใช้สิทธิ์รักษาต่อเนื่องได้จนอาการดีขึ้น แพทย์จะพิจารณาและอนุญาตให้กลับบ้านได้ โดยทางโรงพยาบาลยังคงเบิกค่าใช้จ่ายกรณีผู้ป่วยกลุ่มนี้มายังสปสช.ได้ตามหลักเกณฑ์ที่กำหนดจึงขอความร่วมมือโรงพยาบาลช่วยดูแลผู้ป่วยกลุ่มนี้ ตามมาตรฐานให้บริการสาธารณสุข ตรวจสอบรายชื่อ 64 คลินิกและโรงพยาบาลที่ถูกยกเลิกสัญญาได้ที่ใต้คลิปนี้นะคะ